ครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับในการแนะนำหนังสือสอบจากชีตจุฬานะครับสำหรับวันนี้ใครที่กำลังเตรียมตัวสอบนะครับนักวิชาการสัตวบาลนะครับสามารถสอบได้ทุกหน่วยงานนะครับผมซึ่งในรายละเอียดเนื้อหาก็มีสรุปนะครับผมเกี่ยวกับความหมายการผลิตอาหารสัตว์ แล้วก็พรบต่างๆนะครับผมความรู้เกี่ยวกับสัตว์น้ำนะครับ หรือว่าการสืบพันธุ์แล้วก็ถามตอบเกี่ยวกับ สัตว์น้ำหรือวิชาสัตวบาลนะครับผมนะครับก็จะมีรวม แนวความรู้นะครับ ต่างๆ แล้วก็ถามตอบแนวข้อสอบนะครับ ส่วนมากเขาจะสอบเป็นพวก ถามตอบนะครับ หรือเป็นสอบข้อเขียนกันนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ โดยนะครับ หนังสือก็จะขายเป็นสองอย่างแบบด้วยกันนะครับ ซึ่งแบบแรกก็จะเป็น PDF แล้วก็แบบสองก็จะเป็นแบบหนังสือครับ สามารถสั่งได้ครับผม รายละเอียดก็ดัง description ข้างล่างนะครับผม รูปเล่มต่างๆก็จะเป็นประมาณนี้ปกสันกันน้ำเหมือนเคยนะครับผมงานดีนะครับ ข้างหลังก็จะมีคำคมมาให้นะครับ เนื้อหาก็ประมาณ สองร้อย กว่าหน้าครับ ซึ่ง เนื้อหาคร่าวๆในเล่มนะครับ ก็จะมี การสรุปต่างๆมาให้นะครับ ที่เคยออกมาแล้วอย่างเงี้ยครับ ครับผม แล้วก็ มีถามตอบนะครับส่วนมากเขาจะสอบเป็นสอบข้อเขียนกันเนาะ ก็จะมีสรุปต่างๆมาให้เรียบร้อยครับผม ก็สามารถที่จะสั่งซื้อไปอ่านเตรียมสอบกันได้นะครับผม ครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ดัง description ข้างล่างนะครับผม สำหรับวันนี้มาแนะนำหนังสือดีๆเพียงแค่นี้ครับผมสนใจ สั่งซื้อได้เลยครับผมขอบคุณครับ